อัปเดตข่าวสารวงการบันเทิงครับข่าวแรกครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวที่โซเชียลเนี่ยเขาก็ฮือฮากันพักใหญ่ว่านางเอกดังมีบ้านเล็กบ้านน้อยหนึ่งคนที่ถูกโยงคือคนนี้ครับพี่ป๊อกไมเซ็ตครับพี่กี้
คู่แรกคนแรกเลยแหละค่ะ ตอนที่เป็นข่าวไปเที่ยวกันอยู่ ยังไม่มีโอกาสได้ตอบเรื่องราว เพราะว่าแฮชแท็กการเอียงซ้ายนี่แหละค่ะทำให้หลายคนโอ้มันเป็นหนึ่งในเนื้อเพลงนะคะ ติดปากเลยโยกซ้ายโยกขวาอะไรแบบนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเรายังไม่มีโอกาสเจอ มันเรื่องมันก็ผ่านไปแล้วนะแต่คราวนี้ไปเจอต้องถามยังไงก็ต้องถามที่มาที่ไปของเรื่องนี้
ครับ
จริงหรือไม่จริงที่ถูกโยงสามีเอียงซ้ายมีบ้านเล็กเชิญค่ะ
เชิญครับพี่ป๊อกครับ
ผมก็ตกใจครับตกใจตอนที่รู้เรื่องเนี่ยผมอยู่ในห้องอัด ไม่ได้เห็นข่าวมีน้องในทีมเนี่ยมาบอกผมว่าพี่เห็นหรือยังผมบอกเฮ้ยเห็นอะไร ก็เขาก็เอาข่าวเนี้ยมาให้ดูผมก็บอกว่ามันก็ไม่ได้พูดถึงพี่เลยนะสักนิดนึงผมไม่ได้รู้สึกว่ามีแม้แต่อะไรที่มันใบ้ใช่อย่างเงี้ยครับไม่มีเลย ผมว่าคอมเมนต์ที่ คิดว่าเป็นผมอะไรอย่างงี้ก็ ตกใจนิดหน่อยถ้าให้ผมเข้าใจผมรู้สึกว่าแค่เอียงซ้ายครับ ซึ่งเพลงผมก็โยกซ้ายพอดี ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอันนี้แหละมั้งที่ทำให้คิดว่าเป็นผมของผมกับมากกี้จริงๆเป็นอะไรที่ชิวๆกันอยู่แล้วแล้วเราก็ไม่ได้มานั่งว่าเกิดอะไรขึ้นทำอะไรมันไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นกันอยู่แล้วส่วนคนรอบข้างเพื่อนๆจริงๆแทบไม่มีใครถามผมเลยครับเราเข้าใจกันดีแล้วเราก็รู้ว่ามันไม่ใช่เราก็ งงๆไป ผมไม่ว่าเลยเพราะว่าผมไม่ได้ทำอะไร ผมขอบคุณที่มีเขาในชีวิตละกันผมรู้สึกว่า ผมเลือกถูกคนครับ
จะบอกว่าการันตีอีกหนึ่งคนดีกว่าคือพี่ไปกินข้าวมา
ครับ
กับทั้งครอบครัว ทั้งมากกี้ ทั้งป๊อก แล้วก็ทั้งลูกๆทั้งสองคน อันนี้จากใจ เขารักกันดีมาก
ครอบครัวนี้เนาะ
คือจะบอกว่าเขาพี่น่ะชอบแอบมองว่าแบบว่า
ครับ
ทำให้พี่เห็นหรือเปล่า ปรากฏว่าพยายามลุกไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรก็แอบดู เขารักกันมาก แล้วพฤติกรรมครั้งแรกที่เขาจีบกันน่ะ จนเขามีลูกสองคนเหมือนเดิมทุกอย่าง
ดูแล take care อย่างดี
เพราะฉะนั้นแล้วข่าวลือแต่จริงๆมีสิทธิ์ตอบของก็ตอบไปเพราะว่าเราเป็นสิทธิ์ของเราในการปกป้องตัวเองทั้งนี้นั้นอย่างนี้บอกใครที่เป็น
ครับ
เขาเล่าว่านะ
ใช่
ถ้าจับต้นชนปลายหรือว่าจับเขาอีกเขานี่ไม่ได้เนี่ย ต่อไปก็เหนื่อยนะ
เพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการเสพข่าว
บอกท่านผู้ชมหรือบอก
บอกพี่กี้
ข่าวต่อ
ไปทานข้าวกับครอบครัวนี้มาอีกแล้วเหรอ
ไป
ไม่รู้จักใครบ้างไหม
พี่อุ่น